สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็มีกิจกรรมคลิปวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับการทำสื่อนวัตกรรมนะครับ ในเรื่องของการ จับคู่รูปภาพกับชื่อของ ภาพนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับ อันดับแรกเธอทำสื่อ เป็น วิทยาบอร์ดนะครับ ก็จะมีติดตีนตุ๊กแกติดไว้นะครับ เพื่อที่จะเอามาติด ชื่อนะครับ ทำมาเป็นสองแผ่น แผ่นที่หนึ่งแล้วก็แผ่นที่สองนะครับ แผ่นที่หนึ่งก็จะ ไว้สำหรับติดรูปภาพนะครับ มีสามรูปด้วยกันนะ รูปที่หนึ่งก็เป็น กวักมรกตนะครับ รูปที่สองเป็นต้น เล็บครุฑแล้วก็รูปที่สามเป็นต้นเทียนทอง ทีนี้ เวลา กิจกรรมนะเล่นเกมนะครับ ก็คือ ให้นักเรียนเนี่ย ให้เอาชื่อนะครับมาติดไว้ด้านหลังให้สัมพันธ์กันนะครับ โดยจะ ให้เอาชื่อนะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ดอกต้นต้นเทียนทองครับ ก็จะติดภาพให้ตรงกับต้นเทียนทองครับ ติดไว้ อ่ะโอเคครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดต้นเล็บครุฑก็จะติดต้นสองแล้วก็อันแรกจะเป็นต้นกวักมรกตนะครับ ขอบคุณครับ